สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ญาญ่าการ์เด้นที่น่ารักทุกท่านนะคะญาญ่าการ์เด้นพิกัดตลาดต้นไม้สวนด่านเกวียนนครราชสีมา เบอร์โทร 064 478 7995 ID Line nut240825 ค่ะ ขอให้เลี้ยงไม้อย่างมีความสุขนะคะ ขออนุญาตคั่นสักครู่นะคะ วันนี้นะคะนุกก็มีผลิตภัณฑ์ดีๆนะคะ ซึ่งเป็นผลิตภัณฑ์ที่ช่วยในการดีท็อกซ์นะคะ ช่วยสลายไขมัน ล้างสารพิษในลำไส้นะคะ ตัวนี้มีชื่อว่าสมุนไพรช่อฟ้านะคะ เขาเป็น สินค้าโอท็อปนะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆ มีสมุนไพรทั้งหมดด้วยกัน 8 ชนิดนะคะ เป็นตัวช่วยดีท็อกซ์สำหรับใครนะคะที่ไม่เคยดีท็อกซ์เลยนะคะ หรือว่าท้องผูกนะคะ ขับถ่ายยากนะคะ คุณพ่อคุณแม่ที่อายุเยอะระบบเผาผลาญพังนะคะ แนะนำเลยค่ะ แล้วก็สามารถดื่มได้ตั้งแต่เด็กอายุ 9 ขวบขึ้นไปนะคะ สามารถดื่มได้ คุณพ่อคุณแม่อายุ 60 70 80 นะคะ ก็สามารถดื่มได้เหมือนกันนะคะ ดื่มเพียง 1 แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ ถ้าใครที่ มีธาตุหนักนะคะ ก็คือขับถ่ายยากนะคะ ให้ดื่มเป็น 1 แก้วใหญ่เลยนะคะ แต่สำหรับใครที่ธาตุเบานะคะ อยากดื่มนะคะ ก็ดื่มเพียงแก้วเล็กๆนะคะ เป็นแก้วเป๊กนะคะ 1 ห่อนะคะ จะดื่มได้นาน 2-3 สัปดาห์กันเลยนะคะ สุดคุ้มค่ะ เพียงห่อละ 150 บาทเท่านั้นนะคะ มีค่าจัดส่งอยู่ที่ 50 บาทค่ะ เราจัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาทนะคะสำหรับโอนนะคะ จัดส่งฟรีค่ะ แต่ถ้าให้เก็บปลายทางนะคะ ก็จะบวกเพิ่ม 20 บาทนะคะ เป็น 620 บาทค่ะ สมุนไพรตัวนี้นะคะ เป็นสมุนไพรล้วนๆเลยนะคะ เป็นสินค้าโอท็อปมีสมุนไพรด้วยกัน 8 ชนิด ตัวนี้เป็นแบบใช้ต้มดื่มนะคะ ก็คือให้เรานำสมุนไพรทั้งหมดนะคะ เทใส่ในถุงต้มนะคะ ตัวนี้เขาจะแถมถุงต้มให้ด้วยนะคะ คือสะดวกมากยิ่งขึ้นนะคะ เทสมุนไพรทั้งหมดนะคะ ใส่ในถุงต้มแล้วนำไปเคี่ยวนะคะ ไปต้มน้ำเดือด ใช้น้ำอยู่ที่ 3 ลิตรครึ่งนะคะ แต่ถ้าเราอยากได้น้ำที่เข้มข้นนะคะ ให้เราลดปริมาณน้ำลงนะคะ เคี่ยวนาน 20-30 นาทีค่ะ หรือว่าจะเคี่ยวนานกว่านั้นก็ได้นะคะ ยิ่งถ้าเราเคี่ยวนานนะคะ เราก็จะได้ตัวสมุนไพรที่เข้มข้นยิ่งขึ้นนะคะ หลังจากที่ ได้สมุนไพรแล้วนะคะ เราจะรอให้เขาเย็นนะคะ เย็นแล้วถึงจะนำมากรอกใส่ตู้เย็นนะคะ ไว้ดื่มเพียง1แก้วก่อนนอนเท่านั้นนะคะ หลังจากนั้นนะคะ หลังจากที่เราดื่มไปแล้วนะคะ 6-8 ชั่วโมงนะคะ สมุนไพรเขาก็จะทำงานนะคะ ออกฤทธิ์ได้ดีมากเลยนะคะ ค่ะ ตัวนี้นะคะไม่เพียงแต่จะช่วยดีท็อกขับของเสียออกแล้วนะคะ ก็ยังมีผลพลอยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นพุงยุบน้ำหนักลดนะคะ อาการปวดหัวปวดไมเกรนเหล่านั้นนะคะ ก็จะหายไปนะคะสำหรับใครที่พุงหนาขาใหญ่ก็จะช่วยสลายไขมันได้เป็นอย่างดีนะคะ แต่ถ้าสำหรับใครที่ไม่ต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ให้ทานอาหารได้ตามปกติเลยนะคะ ไม่ต้อง ควบคุมในเรื่องของการทานอาหารนะคะ แต่ถ้าใครนะคะอยากต้องการที่จะให้น้ำหนักลดนะคะ ก็ ต้องช่วยในการควบคุมอาหารด้วยนะคะ ก็คือทานในปริมาณที่น้อยลงนะคะ แล้วก็งดพวกของหวานของมันของทอดนะคะ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ห่อละ 150 บาทนะคะ ดื่มได้นานค่ะ 2-3 สัปดาห์นะคะ คือว่าสุดคุ้มมากเลยนะคะ ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวเลยนะคะ ตอนนี้จัดโปรโมชั่นนะคะ 4 ห่อ 600 บาท จัดส่งฟรีนะคะ แต่ถ้าอยากได้ในราคา ถูกๆนะคะ 10 ห่อนะคะ เรามีเรทราคาส่งนะคะ อยู่ที่ 1,170 บาทนะคะ ถ้าเก็บปลายทางก็ 1,220 บาทค่ะ ดื่มได้นานนะคะ แล้วก็ดื่มกันได้ทั้งครอบครัวกันเลยนะคะ EP นี้พบกับโชค 9 ชั้นนะคะ วันนี้นะคะ วันนี้นุชแบ่ง ฝักโชค 9 ชั้นนะคะ มีด้วยกันอยู่ที่ 4 ฝักนะคะ จริงๆมี 5 ฝักค่ะ แต่ว่าจะเก็บตัวแบ็กดากอนไว้ค่ะ ส่วนตัวนี้นะคะ ส่วนตัวนี้เขาจะเป็น ด่าง น่าจะไปทางด่างเหลืองนะคะท่านผู้ชม น้องน่าจะมาทางด่างเหลือง พอดีว่าอันนี้ก็เลี้ยง ในร่มเยอะนะคะ ก็เลยจะยังไม่เห็นสีมากกว่านี้นะคะ แต่ว่าก็คือด่างนะคะ อันนี้ทรงแม่เขานะคะ ใหญ่มากค่ะ ใหญ่มากเลย ตัวนี้ก็จะเลี้ยงในร่มเยอะค่ะ ก็จะเลยยังไม่เห็นสีนะคะ ตัวนี้มีแบ่งฝักนะคะ แบ่งฝักอยู่ที่2ฝักค่ะ ใหญ่มากนะคะ ใหญ่มาก ใหญ่มาก ยิ่งฝักข้างในยิ่งใหญ่นะคะ ตัวนี้เปิดให้ที่ฝักละ 800 ส่งฟรีนะคะ 800 ส่งฟรี ฝักใหญ่มากค่ะ ฝักแรกนะคะ นี่ ใหญ่ๆกันแบบนี้เลย ใหญ่ใหญ่ค่ะ ใหญ่มาก อันนี้ฝักที่1นะคะ ส่วนอันนั้นฝักที่2 ใหญ่เหมือนกันค่ะ ฝักที่2ค่ะ ให้ราคา 800 เหมือนกันนะคะ ปกติจะอยู่ที่ 1,000 อัพนะคะ ใหญ่มากเลย ตัวนี้สำหรับตัวด่างเหลืองนะคะ ด่างเหลือง ต่อมาจะเป็นดำชมพูส้มม่วงนะคะ ตอนนี้เขาก็จะมาออกทางโทนสีส้มสนิมค่ะ ตอนนี้น้องจะเป็นทางสีส้มสนิมนะคะ ดำส้มสนิมค่ะ ก็ด่าง อันนี้ก็มีแบ่งปันอยู่ที่2ฝักเช่นกันนะคะ อันนี้ฝักที่1ค่ะ ตัวนี้ให้ไปที่400บาทพอ ตัวนี้ให้ไปที่400ค่ะ ส่วนตัวนี้ให้ไปที่800บาทนะคะ อันนี้ ยาวมาก อันนี้ให้ที่800ค่ะ ส่วนตัวนี้ให้ที่400นะคะ ต้องการฝักไหนนะคะ ก็สามารถแจ้งนุชได้เลยพอดีว่านุชไม่ค่อยมีเวลาเพาะนะคะ นุชก็เลย ใครอยากจะได้ไปปลูกแบบ เยอะๆนะคะ ก็แจ้งนุชได้ค่ะ อยากได้ฝักไหนนะคะ แจ้งได้เลย ตัวนี้จะเป็นดำชมพูส้มม่วงนะคะ400ฝักที่1 800ฝักที่2นะคะ พร้อมเดินทางได้เลยนะคะ ค่ะสำหรับวันนี้นะคะนุชก็ฝากไว้ด้วยค่ะ หากชอบคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งไปด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ